อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
คณะสงฆ์ได้นำพวกเราสมาทานเบญจศีลเรียบร้อย ต่อไปจะพิจารณาครูบาอาจารย์แสดงธรรม เพื่อโปรดญาติโยมในการฉลององค์กฐิน เพราะการ ก็ขอความเมตตาให้ครูบาอาจารย์ให้พระครูเกษมธรรมยาน เจ้าคณะอำเภอเด่นชัยธรรมยุทธ์นะครับได้แสดงธรรม พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกทัญชลีอันทิวรังอายาจถา สันติทะสตาประชัพพชาติกาเทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ กราบนมัสการเพื่อขอโอกาส แด่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ หลวงพ่อประยงเตชะธัมโมผู้เป็นประมุขเป็นประธาน กราบขอโอกาสแด่ท่านพระครูภัตกิจ หรือว่าหลวงปู่อึ่งของเราทุกท่านทุกคน และกราบขอโอกาสแด่องค์หลวงพ่อการวรธรรมโม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพยิ่งของกระผม ตลอดถึงคณะสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพ เจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนะ ลำดับจากนี้ขอเชิญวางมือลงนั่งตามสบาย พากันนั่งให้สบาย นั่งเก้าอี้สบายแล้วก็นั่งพิงพนักให้สบาย นั่ง สมาธิกัน ทำความสงบใจเพื่อเตรียมใจของเรา รับ บุญกุศล อันยิ่งใหญ่ อันเกิดจากการทอดผ้ากฐินสามัคคีประจำปีของวัดอุตรดิตถ์ธรรมารามของเราแห่งนี้ ซึ่ง ในปีนี้พิเศษมีท่านสวมหันนพเดชวิทักษ์ มาเป็นประธาน ท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรมจริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม ท่านสวมหันนพคุณแม่อรุณีเดชวิทักษ์พร้อมด้วยลูกหลานญาติธรรมก็ได้ทำบุญใหญ่นะน้อมถวายข้าวสาร สี่พัน กิโลกรัมนี่แล้วก็อาสนะนั่งสวดมนต์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบชุด เป็นประธานเป็นบริวารกฐินณวัดอุตรดิตถ์ธรรมาราม ร่วมกับคณะสัตยาญาติโยมทุกๆคน แล้วพิเศษข้าวสารทั้งหมดเนี่ย องค์หลวงพ่อการวรธรรมโมก็เมตตาให้นำไปแจกวัดสาขาทั่วภาคเหนือทั้งหมด รวม ยี่สิบสาม วัดเลยนะ อาตมาก็จะขออนุญาตขอโอกาส ใช้โอกาสนี้กราบขอบพระคุณในองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แทนคณะสงฆ์ทั้งปวง ตลอดถึงอนุโมทนากับท่านสวมานพ คุณแม่อรุณีเดชพิทักษ์พร้อมครอบครัวลูกหลานด้วยเป็นอย่างยิ่งนะถือว่าเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ พวกเราทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังก็ยินดีอนุโมทนานะเราก็จะได้ มีจิตใจที่ปลื้มปิติยินดี ในวันนี้อาตมาภาพได้รับโอกาสจากองค์หลวงพ่อการรัฐโม ได้มากล่าวอนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนนะ ก็ให้พวกเราได้ มีความสุข มีความสงบร่มเย็นใจ ตามที่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อกันหาสุขากาโม ท่านเมตตาบอกเราเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ท่านพูดเก่งอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดละ เมื่อก่อนเนี่ยเจอทีไรก็ใจดีใจสบายนะใจดีใจสบายจนเราเอาไปเป็นวลีติดตัวของเรา ไปทำเป็นสติ๊กเกอร์ติดรถเอาไปเป็นธรรมะติดหัวใจเรานะ แต่ตอนนี้หลวงพ่อท่าน มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ และท่านก็ต้องพูด ในงานวัดป่าทรัพย์ทวีนี่นะถ้าใครไปโยมอพอ พระอุปถากส่งไมโครโฟนให้เท่านั้นแหละ คราวนี้พระโฆษกตกงานไปเลยทีเดียวเชียวเออนะ เรียกว่า เป็นโฆษกองค์ใหญ่สุด นะ เรียกว่าท่านเมตตาโยมปกติอยู่กับหลวงพ่อมา เราก็รู้ปฏิปทาองค์ท่านนะ ท่านจะไม่พูดเยอะ แต่ท่านจะทำเยอะทำเขาเรียกว่า ทำให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัสนะเราก็จะรู้จักปฏิปทาขององค์หลวงพ่อใหญ่กันหาสุขาคาโมของเรา แต่เราก็ต้องเรียนรู้จากท่านเห็นไหม ขนาดองค์ท่านมีปฏิปทาที่ สงบร่มเย็นไม่พูด แต่ถึงวันนี้ท่านก็ต้องพูด เพราะว่า ญาติโยมที่มาหาหลวงพ่อแต่ละคนก็รู้จักหลวงพ่อบ้างไม่รู้จักหลวงพ่อบ้าง ท่านก็ต้องพูดด้วยองค์เองเพราะบางทีฝากคนอื่นพูดมันไม่เหมือนท่านพูดไง เขาก็ไม่เชื่อ มหาพูดเองหรือเปล่าอาจารย์เอกพูดเองไปหรือเปล่า เล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้ พอได้ยินหลวงพ่อพูดก็เชื่อก็มั่นใจ นะ เราก็ต้องมาพิจารณาแล้วก็ลองประพฤติปฏิบัติดูนะโยม ว่า วันเวลาที่ผ่านไปผ่านไป เหมือนครูธงชัยท่านได้ พูดเมื่อสักครู่เนี่ย อาตมาก็ว่าจะมาพูดแหละตั้งเวลาไว้สิบสองนาทีเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติวัดแม่เฉยซะหน่อย แม่ โฆษกเอามาพูดซะหมด หันไปคุยกับพระแล้วผมจะพูดอะไร ผมถ้าไม่มีโพยเนี่ยพูดไม่ได้เลยนะ <laughs> ปกติอยู่กับหลวงพ่อมาเนี่ยจดทุกคำที่พูดเสียงดังๆคืออ่านทั้งนั้น <laughs> แต่วันนี้หลวงพ่อบอกให้มันไหลไปเลย <laughs> ไหลไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเอามามองไปแล้วนะ
นั่นเลยสิ
เห็นแต่ญาติโยม
ท่านไหนจะพูด ท่าน
เป็นแม่พระทางนั้น พ่อพระทางนั้น นะปู่ย่าตายายพระทางนั้น
เจ้า เจ้าวาดวัดแพร่ทำงาน
นะก็อย่างวัดอุตรดิตถธรรมารามเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดแพร่ทำงานปัจจุบัน
นะก็มีโยม
แทนเจ้าหลวงพ่อใหญ่
พ่ออนันต์โยมแม่วิมลโยมเตี่ย ต่อประเสริฐกับครอบครัว ได้มาส่งภัตตาหารทุกวันทุกวันเมื่อก่อนนะโยมแม่เนาะเดินทางมาก็ลำบากศาลาก็ไม่ได้ใหญ่แบบนี้ ก็เป็นศาลาหญ้าคาอยู่บนเนินด้านหลังของเราทางขวามือ ถ้าขึ้นบันไดไปก็จะมีศาลาเล็กๆอยู่นั่น บนเนินนู้นก็จะเป็นที่ฉันนปนะของพระที่เดินกลมๆเวลาฉันนปนะพระเราก็ประธานสงฆ์นั่งข้างบนอาสนะสงฆ์เรียบร้อย พระสงฆ์ผู้เป็นลูกศิษย์ก็นั่งอยู่ด้านล่างแล้วก็ฉันพร้อมกัน กราบพระเลิกพร้อมกัน เพราะว่าหลวงพ่อกันหาหลวงพ่อใหญ่เราพาฝึกแบบนั้น นะ แต่พอถึงวันนี้โยมเราเราพูดถึงอดีตเนาะ แล้วเราย้อนมาถึงวันนี้ มันก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งวิธีปฏิบัติทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็จำนวนพระภิกษุ ตลอดถึงวิธีปฏิบัติที่เมื่อก่อนหลวงพ่อพาเราถวายพระผ้ากฐินเป็นเป็นพับเป็นพับเป็นพับใช่ไหม ทุกวันนี้ ญาติโยมที่มางานกฐินที่วัดเขาจะถามอ่ะอยากจะจัดผ้าถวายบ้างอะไรเงี้ย เราก็ว่าอืม ก็หลวงพ่อพาทำแบบนี้ต้องมีเหตุผลนะ หลวงพ่อเนี่ยท่านละเมียดละไมท่านสุขุมลุ่มลึกนะโยม แต่มาก็ตีความไปเองเนาะ ก็เลยบอกเขาบอกว่าอืมเมื่อก่อนหลวงพ่อสอนเรานะให้เอาผ้าให้พระทำผ้าให้พวกเรายกเป็นพับเป็นพับ เราจะได้เป็นเจ้าภาพด้วยกัน ตอนนี้หลวงพ่อให้เรายกพับเดียวชุดเดียวผืนเดียวด้วยกันเนี่ย แต่ท่านก็ไม่ได้ห้ามเรานะ ว่าอย่าเอาผ้ามาถวายพระนะ ใช่ไหมห้ามไหมเนี่ย หลวงพ่อการห้ามไหม ใช่ไหมอาตมาก็ไม่ได้ห้ามนะ เออเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเออแสดงว่าท่านสอนเรานะ ว่าเราต้องเอาผ้ามาเองสิ จะไปรอให้พระจัดผ้าทำไม <laughs> ใช่ไหมหรือว่าเนี่ยปีนี้เขาจัดไว้สามพับสี่พับหน้าเราของใครนะ ถ้าเขาเป็นเจ้าภาพของเขานะเขาก็ปลื้มอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ของเราเราก็มองไปสิเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราใช่ไหม ปีหน้าเราเอาใหม่ เราก็มีนี่ผ้าเขาไม่ได้ห้าม ใช่ไหม เราก็เอามาถวาย เป็นกฐินสามัคคี ใช่ไหม เราก็ฝึกให้เป็น ให้เป็นธรรมาธิษฐานอย่างนี้ว่า เออ แสดงว่าหลวงพ่อสอนเราแล้วนะ ว่าเราต้องพัฒนาการบำเพ็ญกุศลของเราให้เป็นปัจจุบันธรรม ในการที่จะประพฤติปฏิบัติทั้งทานศีลภาวนา เพราะว่าเมื่อสักครู่อาตมาถามหลวงพ่อการ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อฝากธรรมะอะไรเป็นหลักเกณฑ์ให้ผมดี เพราะผมถ้าไม่มีหลักเกณฑ์จุดยืนเนี่ยผมจะออกนอกทางอยู่เรื่อย <laughs> หลวงพ่อก็พิจารณาอยู่แล้วบอกว่า อืม เอาให้อยู่กับปัจจุบันนะ การประพฤติปฏิบัติทานศีลภาวนาอยู่กับปัจจุบันธรรมนะ นะ หลวงพ่อพูดแค่นี้ หลวงพ่อการพูดแค่นี้ เราก็ต้องตีความนะโยม เราต้องอยู่กับปัจจุบันธรรมนะ เราอย่าไปติดอยู่ในแต่อดีต จะใส่แต่ขันนะ เมื่อวานจะใส่แต่ขันนะโยมอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อท่านพัฒนาไปใส่ตู้บริจาคแล้ว ตู้ตรงนั้นแล้ว โอ้ยท่าน วัดนี้เคร่ง เขาไม่มีตู้รับบริจาค จะไปใส่มันไม่ถูกปฏิปทา เออ เราก็ต้องตีความให้ดี ใช่ไหม ท่านจะสอนเราอีกว่า เอ้ย งานกฐินเนี่ยมันเป็นงานถวายผ้า มันไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเงินทอง การเทศการสอนเทศทีไรก็งานกฐินเป็นความสามัคคี ไม่เกี่ยวกับปัจจัยเงินทอง ใช่ไหม หลวงพ่อก็เอาขันออกนอกศาลาแล้วงานนี้ คราวนี้จะไม่เกี่ยวกับปัจจัยเงินทองจริงๆ จะมีแต่การประพฤติปฏิบัติบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีแต่ผ้าอันเป็นประธาน และก็ผ้าอันเป็นบริวารที่ญาติโยมได้นำมาถวายร่วมกัน หรือว่าบางคนเอามาแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนก็เอาไปเลยตั้งเป็นบริวารกฐินไปแล้ว นะ อย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหม งั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะโยมนะ พิจารณาให้เกิดปัญญา สิ่งที่เป็นอดีตมันละไปแล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์ มันผิดถูกชั่วดีมันก็ผ่านไปแล้ว ใช่ไหม หรือว่าอนาคตมันคิดปรุงแต่งวางแผนอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดจริงๆหรือเปล่า งั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดี สักพักหลวงพ่อหันมาอีกเมื่อกี้ เออ บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันอยู่ตรงไหนนะโยมอะ <laughs> หลวงพ่อการก็ฝากอธิบายมานิดนึง ก็ปัจจุบันก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเรานี้ นะ พูดอย่างนี้เข้าใจอยู่เนาะ ก็คือปัจจุบันอยู่ที่ไหน ปัจจุบันก็คืออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกของเรา อันนี้มันต้องเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติจึงจะพอจับทางได้นะ เพราะว่า ชีวิตเรา มีรูปกับนามคือกายกับใจนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้าที่เรามาแบ่งภาระอยู่เนี่ยมันมีรูปกับนามคือสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ แต่เราส่วนใหญ่นะ จะเอาใจของเราไปอยู่กับสิ่งที่ไม่มีรูป คือความคิดปรุงแต่งของเราเป็นสังขารนี่แหละ ความสุขความทุกข์ที่เป็นเวทนาทั้งภายนอกภายใน ตลอดถึงความรู้สึกอารมณ์ความรับรู้ต่างๆนี่เขาเรียกว่าไปอยู่กับอดีตไปอยู่กับอนาคตหมดเลย ฉะนั้นเราต้องมีฐานที่มั่นที่ดี อานาปานสติกรรมฐานที่เป็นฐานที่มั่นของเราทุกคน ก็คือเป็นมงกุฎกรรมฐานก็คือที่กายเรานี่แหละ ท่านจึงให้เราอยู่กับปัจจุบันที่ลมหายใจเข้าออกให้สบาย นะหายใจเข้าสบายหายใจออกสบายนี่เป็นฐานที่มั่นของเราทุกคน นั้นเวลาเราจะประพฤติปฏิบัติบุญกุศลคุณงามความดีอะไรเราก็ต้องกลับมาที่ฐานที่มั่นของเรามาที่บ้านของเราก็คือลมหายใจเข้าออกให้สบายก่อนในเบื้องต้น ขจัดนิวรณ์ในใจของเราออกไปให้หมดอดีตก็ละไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาหรือถ้าเมื่อกี้เราคุยกัน เรื่องวัดนี้เป็นยังไงปีนั้นปีนี้ใครอยู่จำพรรษาก็เพื่อให้ได้ รู้ ถึงอดีต ว่าคืออะไร เหมือนกับที่หลวงปู่ชาท่านสอนน่ะ จับมาดูรู้แล้วก็ปล่อยวาง ก็รู้หมดอะไรก็ จับมาดูพิจารณาดูอ๋อนี่กระโถนนะอันนี้ดอกไม้นะอันนี้ผ้านะ สุดท้ายก็เรียนรู้มันว่าอันนี้เป็นธรรมะธรรมะของเราทั้งนั้น ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ สมมุติเขาก็ตั้งให้เป็นแหละพระเอกราชเขมานันโท บัตรประชาชนเขาก็พระเอกราชชุ่มปก ตาตั้งเขาก็พระครูเกษมธรรมยานตำแหน่งก็เจ้าคณะอำเภอเด่นชัย พระอุปัชฌาย์ตาตั้งเต็มกุฏิมาตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นใครนะแต่เราก็เขมานันโทภิกขุก็คือก็คือตัวเรา แล้วก็ที่สุดแล้ว ก็ต้องฝึกหายตัวด้วยนะโยม นะใช่ไหม หมายความว่าเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้แล้วเราก็ต้องฝึก หายไปเลย เพราะถ้าเรามีตัวมีตนมันทุกข์นะ เมื่อวานอาตมามาสบายใจมากงานเขาเสร็จแล้วตัวเบาวิว มานั่งฉันน้ำมนะสบาย สวดมนต์ออกยังไม่สวดมนต์นั่งฉันน้ำมนะสบาย พอก่อนเข้ามา จะสวดมนต์เย็นกับหลวงพ่อไปกราบหลวงพ่อ พ่อบอกเออพรุ่งนี้พูดธรรมะนะ แต่วันนี้มันแข็งไปหน่อย ครับหลวงพ่อผมอ่านตามคำสั่งเขา งั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องอ่านไหลไปเลย มันไม่ไหลเลยมันไหลเข้า <laughs> มานั่งสวดมนต์ก็ทุกข์ฮะเนี่ยตายแล้ว <laughs> จะพูดอะไรวะเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไร กลับไปนอนก็นอนไม่หลับ เมื่อเช้านั่งรถมายังมึนอยู่เลย มองดูธรรมะรอบตัวเราก็ไม่เกิด นะมองใจก็ว่างว่างไม่มีอะไรสักอย่าง ฉันเสร็จมาได้ธรรมะจากหลวงพ่อเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเออเรานี่มันเซ่อนะ ไปอยู่แต่ว่าอนาคตจะไปเทศอะไรพูดอะไรอดีตจะเป็นยังไงมายังไงจริงๆมันง่ายจะตาย ก็อยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับปัจจุบันธรรม เมื่ออยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าออกอดีตไม่มีอนาคตไม่มีตัวเราก็ไม่มีของเราก็ไม่มี มันก็สบายจบเรื่องนะ ใช่ไหมก็ต้องฝึกหายตัวแบบนั้นนะโยมนะก็ฝึกหายตัวหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อใหญ่เราเห็นไหมท่านไม่เคยจับไมค์ไม่เคยพูดไมโครโฟน ท่านยังเมตตาเราขนาดนี้ท่านไม่ได้อยากดังอยากเด่นอะไรแต่ว่า เราอยู่ไกลพุละ บ่ได้ยินนะมันไกลนะมันไกล ท่านก็เอาให้ลูกศิษย์ถือลำโพงไว้ แล้วก็พูดไปให้คนไกลๆได้ยินท่านสงสารเขา หูก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ ตาก็ไม่ค่อยดีเข่าขาก็ไม่ค่อยดีจัดเก้าอี้ให้นั่งเห็นไหม โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะโยม อยู่กับหลวงพ่อนี่ต้องคลานไปหาต้องเรียบร้อยท่านสอนให้เราเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระโสดาบันกัน นะแต่ทุกวันนี้ท่านเห็นเราเป็นแม่พระพ่อพระนะเป็นคุณปู่คุณย่าของพระ ที่ให้เลือดให้เนื้อกับ พวกคณะสงฆ์ที่ทั้งปวงที่นั่งอยู่ที่ณที่นี้ตลอดถึง สงฆ์จากทิศทั้งสี่ นั้นในวันนี้ จึงได้ พูดคุยธรรมะอนุโมทนากถากับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติธรรมของคณะสงฆ์ทุกรูปทุกท่านทุกองค์นะก็ขออนุโมทนากับ กุศลเจตนาคือความตั้งใจอันดีงามอันประเสริฐของญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคน ที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญมหากุศล ทอดผ้ากฐินสามัคคีประจำปี ของวัดอุตรดิตถ์ธรรมารามของเราแห่งนี้อันมีองค์หลวงพ่อการวรัตโมผู้เป็นประมุขเป็นประธานได้นำพาคณะสงฆ์ประพฤติปฏิบัติด้วยความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ตลอดถึงได้พัฒนาเสนาสนะเพื่อให้เป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนากับพวกเราทุกๆคน ก็ขออนุโมทนาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์ มงคุณบารมีธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อกันหาสุขากาโม ตลอดถึงพระอรหันตาขีณาสพเจ้าทั้งหลายทั่วโลกทั่วจักรวาล จงดลบันดาลประทานพร ให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จงมีความสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจเข้มแข็งมั่นคงในคุณงามความดีอยู่ตลอดเวลา มีดวงตาเห็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าถึงความสุขความดับทุกข์มรรคผลพระนิพพาน จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ รับฟังธรรมะจากพ อาจารย์เอกราชกุมันโทไปเรียบร้อย ต่อไปทั้งข้างในข้างนอก เตรียมจิตใจเป็นบุญกุศล พนมมือขึ้นตั้งอกตั้งใจ เอามือของเราถือผ้ากฐินอยู่ในมือ ตั้งจิตเอานะครับเนาะ จากนั้นตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ แล้วกล่าวกล่าวคำถวายตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สะปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กะฐินะจีวรทุสสัง
กะฐินะจีวราทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆอิมัง
สังโฆอิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวรทุสสัง
กะฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐรตุ
อาถะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐิ จีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าครอบครัวสอนจุลินข้าพเจ้าสอนพันสอนจุลิน
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
จงการกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อบูชาคุณ
เพื่อบูชาคุณ
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน
เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน
เพื่อเทิดพระเกียรติ
เพื่อเทิดพระเกียรติ
พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์
พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าครอบครัวสอนจุลิน
ขอมอบส่วนแห่งบุญกุศลนี้
นี้
ให้ถึงแก่บิดามารดา
ให้ถึงแก่พระพุทธสอนคุณสมศรีเรือนใน
บรรพบุรุษทั้งหลาย
พี่น้องหลานเหรียญสกุลสอนจุลินและเมืองและก็แม่
ครูบาอาจารย์ ญาติมิตรทั้งหลาย
พ่อ
ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่
รวมทั้งที่สมองสอนสอนสอนทั้งที่ยัง
และที่ล่วงลับไปแล้ว
และที่ล่วงลับไปแล้วทุกคนพี่น้องหลานเหรียญสกุลสอนจุลิน
ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร
และเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
เมื่อได้รับ
เมื่อได้รับ
ส่วนแห่งบุญนี้แล้ว
ส่วนแห่งบุญนี้แล้ว
จงเป็นผู้มีความสุข
จงเป็นผู้มีความสุข
พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ขออำนาจแห่งบุญกุศล
แห่งบุญกุศล
ในการถวายผ้ากฐินจีวร
ในการถวายผ้ากฐินจีวร
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพี่น้องลูกหลานเรียนสกุลสอนจุลิน
มีความสุข
มีความสุข
สมบูรณ์พูนผล
สมดุลพูนผล
ด้วยมนุษย์สมบัติ
ด้วยมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
ตราบจนถึง
ตราบจนถึง
พระนิพพานสมบัติ
พระนิพพานสมบัติ
ตลอดสิ้นกาลนานเท
ติ ลอดสิ้นกาลนานเทิน
น
สาธุ
ขอเชิญสี่ครอบครัวที่ประกาศนะครับเข้า มาด้านใน ชิดๆกับผ้า เชิญเลยนะครับเตี่ยอำนาจแม่เฟื่องพรคุณรงชัย นะครับ แม่เกียง แม่แดงเข้ามาด้วยกันเลยนะครับเข้ามาเรียงกันเลยติดกันมาเลย แม่โยมอาทิตย์ด้วยนะครับเข้ามาชิดๆกันนะครับแตะกันมาเอาเก้าอี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ ต้นเงินนะมาประกอบข้างนะครับต้นเงินทั้งสองข้างของผอ.กฤษกับทางผอ.โรงพยาบาลเอาต้นเงินเข้ามาข้างๆหน่อย ข้างๆนะครับเนาะจะได้สาธุทีเดียวกันพร้อมๆกัน ของผอ.ของท่านสวเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังนะครับ ต้นเงินมาข้างๆเลยนะครับทุกๆต้นเงินมาเลยนะครับ ข้างๆจะได้สาธุทีเดียวพร้อมๆกันเนาะ เอาวางเลยเลยครับ ข้างๆ ยืนตั้งอกตั้งใจถวายพร้อมๆกัน เกาะกันให้เรียบร้อยเนาะพี่เลี้ยงเข้า ถ้าพร้อมแจ้งสัญญาณด้วยนะครับ
อ่ะโยมต้นพุ่มเงินพุ่มทองเข้ามาได้เลยโยมเข้ามาวางต่อหน้าครูบาอาจารย์คณะสงฆ์เป็นแถวไปพร้อมๆเพรียงกันเลยทีเดียวก็ได้อย่างนี้นะสวยงามดีนะเข้ามาโยมเข้ามา
มาวางข้างๆต้นเงินมานี้มาอย่างนี้เออเอาละ เจ้าของแตะไว้
จับจับต้นเงินของเราไว้โยม จะได้ถวายไปพร้อมๆกับผ้าเลยแต่เดี๋ยวรอรอจะได้ทำให้พร้อมเพรียงกันก่อนเนาะสบายสบายระหว่างนี้อธิษฐานจิตโยม อธิษฐานจิตให้เต็มที่โยม เอาเต็มที่เลย เต็มที่เลย
เอาละ พร้อม ก้มศีรษะลงตั้งใจถวายหนึ่งสองสาม
สา
สาม
ธุ สาธุ สาธุ
ชุดกฐินไปที่นั่งกลับก่อนนะครับเดี๋ยว ชุดบริวารท่านสวนำมา ถวาย
แล้วก็นั่งที่เก้าอี้เดิมให้สบายอยู่